สังคมไทยและสังคมในหลายประเทศ มีความผูกพันกับความเชื่อเรื่องฤกษ์งามยามดีมาอย่างยาวนาน ฤกษ์ยามถูกนำมาใช้กำหนดวันสำคัญของชีวิต ตั้งแต่เกิด การผูกดวง การก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ การแต่งงาน การประกอบธุรกิจ ไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ความเชื่อเหล่านี้มีรากฐานมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นการพยายามทำความเข้าใจ และทำนายอิทธิพลของดวงดาวและจักรวาล ต่อชะตาชีวิตมนุษย์ ความรู้สึกปลอดภัย และความมั่นใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คือสิ่งที่ผู้คนแสวงหาจากการถือฤกษ์ยาม แต่ในขณะเดียวกัน การยึดมั่นในปัจจัยภายนอกนี้ ก็อาจกลายเป็นเครื่องจำกัดอิสรภาพ และทำให้ผู้คนละเลยพลังอำนาจที่แท้จริงที่อยู่ภายในตนเองไปได้ ความเชื่อเรื่องฤกษ์ยางและโชคลาง เป็นสิ่งที่แพร่หลายอยู่แล้วในชมพูทวีป พระพุทธองค์จึงได้ไม่ได้ทรงปฏิเสธความเชื่อดั้งเดิมเหล่านั้นอย่างแข็งกร้าว แต่ทรงชี้ทางแห่งปัญญา เพื่อให้สาวกและผู้สนใจธรรม ได้ก้าวข้ามความเชื่อที่อาศัยปัจจัยภายนอก ไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นคือการสร้างฤกษ์แห่งการกระทำที่เป็นอิสระจากอำนาจของดวงดาว คำสอนที่เป็นหัวใจหลักในเรื่องนี้ ถูกตรัสไว้ในสุปุพพพัณณสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงชี้ชัดว่า เวลาใดก็ตามที่สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบด้วยกาย วาจา และใจ เวลานั้นแหละ คือฤกษ์ดี สุนักขตัง มงคลดี สุมังคลัง สว่างดี สุปปภาตัง รุ่งดี สุหุทิตัง ขณะดี สุขโน ยามดี สุมุหุโต และบูชาดี สุยิฏฐัง พระพุทธพจน์นี้เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการเฝ้ารอเวลาที่เหมาะสมจากภายนอก มาสู่การสร้างสภาวะที่เหมาะสมภายในตนเอง การกระทำสุจริตด้วยกาย วาจา และใจ คือการสร้างกระแสแห่งบุญกุศล และพลังบวกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เมื่อกระแสนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้า กลางวัน หรือเย็น เวลานั้นก็ถูกยกระดับให้เป็นมงคลสูงสุดทันที เพราะผลของการกระทำดีนั้น ย่อมให้ผลดีแก่ผู้กระทำโดยไม่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดวงดาว การกระทำดีทั้งสามนี้ คือรากฐานของการดำเนินชีวิตในทางธรรม และเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จทางโลกด้วย กายสุจริต คือการเว้นจากการเบียดเบียน การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกาม และการประกอบอาชีพที่สุจริต วจีสุจริต คือการเว้นจากการพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดหยาบคาย และการพูดเพ้อเจ้อ แต่ใช้คำพูดที่เป็นจริง อ่อนโยน สร้างสรรค์ และมีประโยชน์ มโนสุจริต คือการเว้นจากความโลภอยากได้ของผู้อื่น การเว้นจากความพยาบาทคิดร้าย และการมีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อการกระทำทั้งสามทางนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ ย่อมนำมาซึ่งความปรารถนาอันเป็นเบื้องขวา และกรรมอันเป็นเบื้องขวา ซึ่งหมายถึงการกระทำที่ถูกต้องตามธรรม และเป็นไปเพื่อความเจริญ ผลที่ได้รับย่อมเป็นผลประโยชน์อันเป็นเบื้องขวา คือความเจริญก้าวหน้า ความสุขสงบ และเป็นสิริมงคลในชีวิต พระพุทธศาสนาเน้นย้ำถึงอำนาจของจิต ซึ่งเป็นนายแห่งการกระทำทั้งปวง ฤกษ์ยามที่กำหนดโดยโหราศาสตร์ เป็นเพียงปัจจัยภายนอกที่ไม่มีอำนาจเหนือผลกรรมของมนุษย์ได้ หากเรายึดมั่นในเวลาที่ดีตามปฏิทิน แต่จิตใจกลับขุ่นมัว เต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง หรือความลังเลสงสัย การเริ่มต้นสิ่งใดในเวลานั้น ก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะล้มเหลว หรือเกิดอุปสรรค เพราะเชื้อแห่งอกุศลกรรมได้ถูกเพาะขึ้นในขณะเริ่มต้นแล้ว ในทางกลับกัน หากเราเริ่มต้นทำสิ่งใดด้วยจิตที่ผ่องใส มีความมุ่งมั่น มีสติปัญญา และประกอบด้วยเมตตาธรรม แม้จะไม่ตรงกับฤกษ์ยามตามตำราใดเลยก็ตาม แต่ด้วยพลังของเจตนาที่เป็นกุศล และสภาพจิตที่สมบูรณ์ เวลานั้นย่อมกลายเป็นฤกษ์ดีที่สุดทันที เพราะเราได้นำเอามงคล 38 ประการมาไว้ในตัวเราแล้ว องค์ประกอบของจิตที่เป็นฤกษ์ดี ประกอบด้วย 1. สติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกการกระทำ คำพูด และความคิด ซึ่งทำให้การเริ่มต้นเป็นไปด้วยความไม่ประมาท 2. วิริยะ ความเพียร คือความมุ่งมั่นที่จะทำกิจนั้นๆ ให้สำเร็จอย่างต่อเนื่อง 3. เมตตา คือความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น ทำให้การกระทำนั้นๆ เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างแท้จริง 4. ปัญญา คือความเข้าใจในเหตุและผล ทำให้สามารถวางแผนและจัดการกับปัญหาได้อย่างชาญฉลาด การเริ่มต้นด้วยจิตที่เป็นกุศลเช่นนี้ คือการสร้างกรรมดีตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเป็นเหตุที่สมบูรณ์ที่จะนำไปสู่ผลดีได้อย่างแน่นอน นี่คือหลักแห่งความจริงตามกฎแห่งกรรม ที่ศาสนาพุทธยึดถือเป็นแกนหลัก พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโทษของการมัวแต่คอยฤกษ์ยามไว้ในนักขตชาดก โดยมีพระพุทธพจน์สำคัญว่า อัตโถอัตถัสสะนักขตัง กิงกะริสันติตารกา แปลว่า ประโยชน์เป็นฤกษ์ของประโยชน์เอง ดวงดาวทั้งหลายจักทำอะไรได้ ในชาดกนี้ได้ยกตัวอย่างคนโง่ที่มัวแต่รอฤกษ์ยามจากอาชีวก นักบวชนอกศาสนา จนพลาดโอกาสสำคัญในการสู่ขอเจ้าสาวให้กับบุตรชาย เพราะอาชีวกกล่าวว่าวันนั้นฤกษ์ไม่ดี เมื่อมัวแต่รอคอย สุดท้ายประโยชน์หรือโอกาสก็ล่วงเลยไป ถูกผู้อื่นคว้าไปแทน เพราะพุทธพจน์นี้ตอกย้ำหลักการที่ว่า ความพร้อมคือฤกษ์และโอกาสคือฤกษ์ การยึดติดกับฤกษ์ยามภายนอก เป็นความประมาทอย่างหนึ่ง เพราะทำให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่ง และปล่อยให้เวลาอันมีค่าในการสร้างสรรค์ประโยชน์ผ่านพ้นไป ความสำเร็จทางโลกและทางธรรม ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยการกระทำในปัจจุบันขณะทั้งสิ้น การปล่อยให้ประโยชน์ที่ปรากฏตรงหน้าต้องล่าช้าออกไป ด้วยเหตุแห่งการรอฤกษ์ที่กำหนดโดยผู้อื่น ย่อมเป็นความเสียหายอย่างยิ่งหลวง ดังนั้น แนวคิดของพระพุทธศาสนาจึงได้ไม่ได้ปฏิเสธฤกษ์ยามโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าฤกษ์ยามที่แท้จริงคือการกระทำ หรือกาลเวลาที่เราลงมือทำดี ในทันทีที่เราพร้อม หลักการฤกษ์ดีคือการกระทำดี ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิต และการประกอบกิจการงานทางโลกได้อย่างทรงพลัง และเป็นรูปธรรม ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจ หรือชีวิตส่วนตัว ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยการกระทำที่เป็นไปตามหลักแห่งเหตุและปัญญา ซึ่งสอดคล้องกับหลักไตรสุจริตที่ได้กล่าวไปแล้ว ในทางโลกฤกษ์ดีจึงหมายถึง ความพร้อมสมบูรณ์ของปัจจัยภายในและภายนอก เพื่อให้เกิดผลสำเร็จสูงสุด ก่อนจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือการมีความเห็นที่ถูกต้อง คือการเข้าใจในความเป็นเหตุเป็นผล การมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ หรือประโยชน์ การวิเคราะห์ความเสี่ยง และการประเมินความสามารถของตนเองอย่างเที่ยงตรง การเริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ผิด หรือการคาดหวังผลสำเร็จ โดยไม่ลงมือทำอย่างสมเหตุสมผลนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีตามตำราแค่ไหน ก็ย่อมนำไปสู่ความล้มเหลว ความสำเร็จต้องอาศัยความเพียรพยายาม การลงมือทำอย่างกระตือรือร้น และความพร้อมทางกาย การรอคอยเวลาที่ดีที่สุด โดยไม่เตรียมความพร้อมทางกายและใจ เท่ากับเป็นการปล่อยให้ฤกษ์ยามเหล่านั้นเสียเปล่าไป การมีอิทธิบาทสี่ คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา คือฤกษ์แห่งการสร้างสรรค์ที่แท้จริง ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ด้วยใจรัก และศรัทธาในสิ่งที่ทำ คือฤกษ์แห่งความสุขที่ทำให้การทำงานเป็นไปโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย วิริยะ ความเพียร คือการลงมือทำทันทีด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่อง คือฤกษ์แห่งพลังที่เอาชนะอุปสรรคได้ จิตตะ ความเอาใจใส่ คือการจดจ่ออยู่กับงานอย่างเต็มที่ คือฤกษ์แห่งสมาธิที่ทำให้งานมีคุณภาพ วิมังสา การไตร่ตรอง คือการพิจารณาและปรับปรุงการทำงานอยู่เสมอ คือฤกษ์แห่งปัญญาที่นำไปสู่การพัฒนาก้าวหน้า เมื่อเราเริ่มสิ่งใดด้วยอิทธิบาทสี่ครบถ้วน ไม่ว่านาฬิกาจะชี้บอกเวลาใด เวลานั้นแหละคือวันธงชัยที่ทรงพลังที่สุด
ในการดำเนินธุรกิจหรือสร้างความสัมพันธ์ ฤกษ์ที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นด้วยความสุจริตและโปร่งใส การทำวจีสุจริต พูดจริง พูดดี และมโนสุจริต ไม่คิดคดโกง เป็นการสร้างทุนทางสังคมที่สำคัญที่สุด นั่นคือความไว้วางใจ จากคู่ค้า ลูกค้า และผู้ร่วมงาน ความไว้วางใจนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้กิจการเติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืน หากการเริ่มต้นกิจการเกิดขึ้นในฤกษ์ดีตามตำรา แต่มีเจตนาทุจริตแอบแฝงอยู่ ผลกรรมที่ตามมา ย่อมไม่เป็นมงคลอย่างแน่นอน ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฤกษ์ยามในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีไว้เพื่อความสำเร็จทางโลกเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือสำหรับความก้าวหน้าทางธรรม และนำไปสู่การหลุดพ้นจากกองทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะอดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เราสามารถลงมือปฏิบัติธรรมได้ การเจริญสติในทุกขณะจิต คือการสร้างฤกษ์แห่งการปฏิบัติธรรม ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การยืน หรือการนอน การมีสติ คือมีกาลเวลาที่ดีอยู่กับตัวเราเสมอ เพราะสติเป็นธรรมะที่ทำให้อกุศลธรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เวลาที่ดีที่สุดในการทำความดี หรือปฏิบัติธรรม จึงไม่ใช่เวลาที่กำหนดโดยปฏิทิน แต่คือ ขณะจิตที่มีสติเป็นกุศล การตื่นมาแล้วตั้งใจว่าจะทำความดี การตั้งใจเจริญสติก่อนนอน หรือการหยุดพักจากความฟุ้งซ่าน แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ คือการประกาศฤกษ์ดีด้วยตนเองทันที เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือ วิมุตติ การยึดติดในฤกษ์ยามภายนอก เป็นส่วนหนึ่งของศีลพัตตปรามาส คือการยึดมั่นในข้อปฏิบัติที่ผิด ซึ่งเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่ขวางกั้น การเข้าถึงความจริง การพึ่งพาอำนาจภายนอก เช่น ดวงดาว หรือตัวเลข คือการแสดงให้เห็นถึง ความไม่มั่นคงทางจิตใจ และยังไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ดังนั้น การก้าวข้ามความเชื่อในฤกษ์ยามภายนอกอย่างมีปัญญา และหันกลับมาพึ่งพา การกระทำดี และปัญญาของตนเองอย่างเต็มที่ จึงถือเป็นฤกษ์แห่งการหลุดพ้นที่สำคัญที่สุดในทางธรรม คำสอนเรื่องฤกษ์ยามของพระพุทธเจ้านั้น เป็นการเชิญชวนให้มนุษย์ กลับมายืนหยัดด้วยตนเองอย่างสง่างาม ด้วยการพึ่งพาตนเป็นที่พึ่ง และพึ่งพาธรรมเป็นที่พึ่ง การทำความดีอย่างต่อเนื่องด้วยกาย วาจา และใจ คือการสร้างป้อมปราการแห่งมงคลให้เกิดขึ้นในชีวิตทุกขณะ การที่เรายอมรับว่า เราคือผู้กำหนดฤกษ์ดีของชีวิตเราเอง ด้วยการประพฤติชอบอยู่เสมอ ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีอิสระ ไม่ถูกพันธนาการด้วยความหวาดระแวง หรือการรอคอยจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้ทุกวัน เป็นวันที่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ และเป็นสิริมงคลที่สุด นี่คือมรดกทางปัญญา ที่พระพุทธเจ้าได้มอบไว้ให้แก่ชาวโลก เป็นแนวทางที่เรียบง่ายแต่ทรงอานุภาพสูงสุด ที่สอนให้เรามองเห็นว่าฤกษ์งามยามดีที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ปลายจอบ ปลายปากกา และในทุกการกระทำที่บริสุทธิ์ของเราในทุกขณะจิต ตราบใดที่เรายังคงประกอบกรรมดี ตราบนั้น ฤกษ์ยามที่ดีที่สุดก็จะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป